ทั้งชายหญิงอ่ะไม่มีสิทธิ์แบบว่าเอ้ยเป็นแฟนกันแล้วเธอห้ามใส่กระโปรงสั้นนะเธออย่าใส่รองเท้าส้นสูงนะเธอห้ามทาปากแดงนะเธอห้ามม้วนผมลอนนะเธอห้ามไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายนะเธอห้ามลงคลิปที่ถ่ายกับเพื่อนผู้ชายนะ เธอห้ามอย่างงู้นห้ามอย่างนี้ห้ามอย่างนั้น มึงเป็นพ่อกูเหรอ ผมเคยมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งนะผมด่ามันไปเลยนะ มันไปเที่ยวกับผมแล้วไปเจอแฟนที่ผับในเอกมัยแล้วมันก็ไปจีบผู้หญิงในผับซึ่งเซ็กซี่มากสวยมากน้องคนนั้นแต่งหน้าแต่งตัวใส่กระโปรงสั้นพอคบกันได้เดือนนึงมันห้ามน้องผู้หญิงคนนั้นห้ามแต่งตัวโป๊ห้ามใส่กระโปรงสั้นห้ามแต่งหน้าออกจากบ้านห้ามใส่รองเท้าส้นสูงห้าม ผมเลยเรียกเพื่อนผมมาด่าผมเป็นบ้าเปล่า มึงไปจีบเขาก็เพราะเขาสวยเขาเซ็กซี่แล้วมึงจะไปห้ามเขาทำไมผู้หญิงเขาก็มีความรู้สึกผู้หญิงเขาก็จะอยากแต่งในสิ่งที่เขาอยากแต่งมึงไม่ให้ผู้หญิงแต่งหน้าเนี่ยมึงบ้าแล้ว มึงห้ามผู้หญิงแต่งหน้าก็เหมือนห้ามไม่ให้ผู้ชายดูหนังโป๊อะ จะบ้าเหรอแล้วเขาผมเขาจะทำทรงสั้นทรงยาวมันหัวกระบาลเขาไหม มึงเป็นแฟนมึงไม่ได้เป็นพ่อหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขามึงจะได้ไปห้ามเขาไม่ให้ไว้ผมยาวไม่ให้ตัดผมสั้นไม่ให้ดัดผมอะไรเงี้ยมึงเป็นผู้ชายเปล่าจู้จี้จุกจิกขนาดนี้มึงเป็นผู้ชายเปล่าผมด่าเพื่อนไปอย่างเงี้ยประสาท ที่หลังถ้ามึงอยากจะได้คนที่แบบเรียบร้อยไม่แต่งหน้าไม่ทำผมไม่แต่งตัวมึงก็ไปจีบคนเรียบร้อยสิมึงไปจีบผู้หญิงเปรี้ยวๆแล้วมึงจะให้เขาเรียบร้อยมึงบ้าเปล่า มึงจีบเขาก็เพราะเขาสวยเขาเซ็กซี่เขาแต่งหน้าเสร็จแล้วพอเป็นแฟนกันมึงไปห้ามไม่ให้เขาแต่งหน้าห้ามไม่ให้เซ็กซี่มึงโรคจิตแล้วล่ะอย่างเงี้ยถึงเวลามึงจีบคนเซ็กซี่แล้วมึงไปห้ามไม่ให้เขาเซ็กซี่อันนี้โรคจิต ไอผู้ชายอย่างนี้โรคจิต นะฮะเหมือนกันเหมือนเวลาผมไปจีบผู้หญิงอ่ะแล้วมาเป็นคบกับผมเสร็จแล้วบอกพี่หนูไม่ชอบเขาพี่เลยพี่ไปโกนเขาออกหน่อยสิพี่หนูไม่ชอบหนวดพี่เลยจักจี้พี่ไปโกนหนวดหน่อยสิผมก็บอกเลิกกับพี่เหอะ คือถ้ามึงจะมายุ่งกับพี่ขนาดนี้มึงเลิกกับพี่เหอะ เขากูไม่ได้ไปไว้บนหัวมึงหนวดกูก็ไม่ได้ไว้ที่จักแร้มึง มึงไม่ต้องมายุ่งคืออันนี้คือตัวกู character กู คือนิสัยคือบุคลิกกูไม่ใช่มาบอกเป็นแฟนกันแล้วต้องโกนหนวดต้องโกนเครางั้นกูหาเมียใหม่กูไม่เป็นเมียเป็นผัวกับมึงก็ได้ กูไม่เป็นแฟนกับมึงก็ได้อึดอัดชีวิตตายห่า เธอไปลาไปออกกำลังกายที่ยิมมาห้ามใส่กางเกงขาสั้นนะห้ามนั่งอ้าขานะเดี๋ยวคนมองไข่ เอาไข่กูเขามองแล้วเขาเอาไปได้ไหม เขาจะเดินเข้ามาจกไปอย่างนี้เลยเหรอ ฮะแล้วกูไปออกกำลังกายให้กูใส่กางเกงขายาวกูจะวิ่งยังไงกูจะออกกำลังกายยังไงก่อน แล้วกูเป็นผู้ชายให้กูนั่งหนีบๆมึงให้กูนั่งพับเพียบเลยไหมล่ะ ผมเคยมีแฟนคนหนึ่งผมก็ไปเล่นยิมผมก็นั่งอ้าขาอย่างเงี้ยผมบอกทำไมจะต้องยั่วผู้หญิงด้วยการนั่งอ้าขาบอกเอ้า กูเป็นผู้ชายกูนั่งอ้าขามาตั้งแต่เด็กจนโตมึงจะให้กูนั่งพับเพียบ บ้าเปล่าหึงอะไรขนาดนั้นใครเขาจะมาล้วงเอาไปของของมึงเนี่ยของของกูกูยังไม่หวงเลยมึงเป็นใครมึงมาหวงจงอางหวงไข่เหรอ มึงเป็นงูจงอางเหรอหวงไข่เนี่ย ผมเลิกเลยผมไม่เอานะฮะมาขี้หึงมาบงการชีวิตแม้แต่ท่านั่ง นั่งอ้าขาก็ไม่ได้หาว่ายั่วหาว่าอ่อย จงอางหวงไข่เลิกเหมือนกันเป็นผมผมไม่เอา นะจำไว้เป็นผู้หญิงเหมือนกันถ้ามีแฟนแล้วมันมาสั่งเรานู่นนี่นั่นให้เราเปลี่ยนตัวเองห้ามแต่งตัวห้ามแต่งหน้าห้ามทาปากห้ามต่อเล็บเจลห้ามใส่กระโปรงสั้นเลิกกับมันง่ายกว่าอย่าให้ใครมาบงการชีวิตเราได้คนเป็นแฟนคือคนที่มาแชร์ชีวิตกันมา support กันมาส่งเสริมกันและกันให้มีความสุขไม่ใช่มาห้ามมารังควานมาเป็นพ่อมาเป็นผู้คุมไม่ใช่ นะอย่าไปเอาทำผัวอย่าไปเอาทำเมียไอ้พวกวุ่นวายชีวิตคนอื่นเนี่ยไม่มีมารยาทพ่อแม่ไม่สั่งสอนเข้าใจป่ะ จบ เลิกแล้วค่ะแฟนเก่าเป็นแบบนี้ดีแล้วที่หนูเลิกได้หนูสวยขนาดนี้หนูหาผู้ชายดีๆได้อีกเยอะ ไอ้คนที่มันสั่งเราบังคับเราเนี่ยคือมันเห็นแก่ตัวมันคิดถึงแต่ความรู้สึกตัวเองมันไม่ได้รักเราจริง นะไอ้พวกมีปมด้อย เนาะพวกเนี้ยเห็นแก่ตัวมีปมด้อยมันไม่ได้รักเราหรอกมันแค่อยากได้ตุ๊กตาที่เป็นอย่างใจมันมันอยากได้แค่ตุ๊กตาหน้ารถมันอยากได้แค่ตุ๊กตาไว้ประดับบ้าน